สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอรวรรณ พาบุตร รหัสนักศึกษา หกหกศูนย์สามสี่ศูนย์ศูนย์เก้าเจ็ด ค่ะ วันนี้นะคะจะมาสาธิตวิธีการเคาะปอดค่ะ มีด้วยกันเจ็ดท่าค่ะสำหรับท่าที่หนึ่งนะคะ เราก็จะจับเด็กนะคะ ในท่านั่งตรงค่ะ แล้วก็เอนหลังไปประมาณ สามสิบ องศาค่ะ แล้วก็ทำการเคาะปอดส่วนบนค่ะ สำหรับท่าที่สองนะคะ เราก็จะจับเด็กนะคะ เอนตัวไปข้างหน้า สามสิบ องศาค่ะ แล้วก็เคาะปอดบริเวณด้านหลังค่ะ สำหรับท่าที่สามนะคะ เราก็จะจัดเด็กนะคะ ให้อยู่ในท่านอนหงายราบนะคะ แล้วก็เคาะปอดด้านหน้าค่ะ สำหรับท่าที่สี่นะคะ เราก็จะจัดเด็กนะคะ ให้อยู่ในท่านอนศีรษะต่ำประมาณ สิบห้า องศาค่ะ แล้วก็จัดให้เด็กอยู่ในท่านอนตะแคงนะคะ แล้วก็เคาะบริเวณใต้ราวนมนะคะ ท่าที่ห้านะคะ เราก็จะจัดเด็กนะคะ ให้นอนท่าศีรษะต่ำประมาณ สามสิบ องศาค่ะ แล้วก็จัดท่าเด็กนะคะท่าตะแคงกึ่งคว่ำค่ะ แล้วเราก็จะเคาะปอดนะคะ บริเวณเหนือชายโครงและต่ำกว่าราวนมค่ะ สำหรับท่าที่หกนะคะ เราก็จะจับเด็กนะคะ ให้นอนท่าศีรษะต่ำประมาณ สามสิบ องศาค่ะ แล้วก็จัดอยู่ในท่าตะแคงกึ่งคว่ำค่ะ แล้วก็เคาะบริเวณใต้รักแร้ค่ะ สำหรับท่าที่เจ็ดนะคะ เราก็จะจับเด็กนอนคว่ำค่ะ แล้วก็ศีรษะต่ำ สามสิบ องศาค่ะ แล้วก็เคาะปอดบริเวณด้านหลังค่ะ ขอบคุณค่ะ